หมายเลข ท่านรองคิดให้ดีนะคนที่เหลืออยู่ก็คือคนที่จะร้องเพลงคู่กับท่านรอง
หมายเลขสี่และหมายเลขห้าค่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนใจกันทันนะเชิญหมายเลขสี่หมายเลขห้าด้านหน้าครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาเฉลยร่วมกันว่าทั้งสองหมายเลขมีเสียงที่เพราะหรือเพี้ยนอย่างไร ฟังหมายเลขไหนก่อนครับหมายเลขสี่หรือหมายเลขห้าก่อน หมายเลขไหนเอาเพี้ยนแล้วไล่ลงเลย เอาหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ อ่ะ ยังเลยเพื่อนร้องก่อน หมายเลขสี่ผมขอฟังเสียงคุณ
ท่านรองคะ ถ่ายรูปยังต้องเปลี่ยนค่า แต่ถ้าไม่เห็นค่าระวังท่านรองจะเสียใจนะคะ
ไอ้ยา ไม่รู้ใครจะเสียท่าแหละ
จากกัน ก็ผูกพันเหมือนใกล้ชิดมานาน บอกไม่ถูกว่าทำไม หรือเราจะเคย ได้เจอกันชาติก่อน
ขอบคุณครับหมายเลขห้าเสียงดีมากครับแหลมปรี๊ดขึ้นขึ้นสมองเลยนะครับหมายเลขห้าครับ ไอ้หมายเลขสี่ขออภัยครับพิธีกรเริ่มเพี้ยนเหมือนกันเอาไปไหนซะแล้ว อย่าพึ่ง นะครับวันนี้อยากให้ท่านได้อวยพรให้กับผู้เกษียณด้วยครับเรียนเชิญครับ
ค่ะดิฉันนางไอนาจินตรานะคะก็ขอ อวยพรนะคะให้กับท่านทั้งสี่นะคะที่จะเกษียณในปีนี้นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะท่องเที่ยวอย่างมีความสุขค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ เอาละครับหมายเลขห้าครับ เปิดไมค์ไม่เป็นนะฮะหมายเลขห้าเรา
ท่านรองครับ ทุกท่านครับ ให้ผมออกไม่ว่านะครับ แต่ว่า วันเสาร์ที่สามสิงหาคมนี้ครับ งานร้อยห้าปีโรงเรียนวัดป่าสวย เรียนเชิญทุกท่านด้วยครับ
หมายเลขห้าครับขอฟังเสียงคุณ นี่
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง
อยากฟังต่อครับเพราะมากครับเพราะมากนะอย่าลืมครับวันที่สาม เสาร์ที่สามสิงหาครับไปร่วมกันครับ อยากให้ท่านได้แสดงความรู้สึกต่อผู้เกษียณด้วยครับเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายอัศมีมาลอผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าสวยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นปีแรกนะครับ ก็วันนี้ได้สนุกสนานมากครับ แล้วก็ขออวยพรให้กับ ท่านผู้เกษียณทั้งสี่ท่านนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ กับวัยเกษียณนะครับ ได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็ ทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไปเที่ยวนะครับ อยู่กับลูกๆหลานๆนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับเอา เอาละท่านรองครับเชิญด้านหน้าครับ หมายเลขสามครับเชิญตรงกลางครับตรงกลาง นะครับหลังจากที่เราได้ฟังกูรูทั้งสามท่านและก็ท่านรองก็ได้ฟังรวมถึงร่วมกิจกรรมแล้ว หลังจากนี้จะเป็นการเฉลยเสียงปริศนาหมายเลขสามครับเอาให้รอดเด้อ กลุ่มแม่ลานเพี้ยนไป
เพียนอยู่ทางนี้
นะครับไม่รู้เลยคนไหนมาเพี้ยนนะครับ เชิญเลย อ่า ต่อไปครับฝ่ายเทคนิคลืมเพลงเปิดเพลงผิดนะ เออเอาเพลงเฉลยฟังพร้อมกันขอเสียงตบมือครับ ทั้งสองท่านบนเวทีด้วยครับ นั่นเพราะ ปริศนาอย่าแย่งซีนนะ
ไม่มีคำลาจากเธอ
เสียงตบมือด้วยครับ
ฉันเพียงมองมองจนเธอลับห่างไกล ปล่อยฉันเคว้งคว้างเหมือนคนเจียนบ้าไม่มีเธอดูแล แล้วฉันจะอยู่อย่างไร แต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ
นักร้องปริศนา
รู้แล้วว่า
เฮ้ย
เธอไม่จริงใจเรา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีความหมายดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา
นักร้องปริศนาอย่าครับอย่า
เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และฉันเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา
นักร้องปริศนาเราจะร้องเมื่อไหร่ ไม่เหลือ บทสัมภาษณ์ ไม่ได้เปิดไมค์ด้วย ไม่ใช่ผิด
เธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้
ร้องคู่กันร้องคู่กัน
เธอไม่เคยลืม
เชิญเชิญทุกท่านครับมาร่วมร้องเพลงกับนักร้อง
กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเค ทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายดูเธอไม่มีน้ำใจไปจากฉันง่ายได้โดยไม่รับลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคย มีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา
โอเค ขอเสียงตบมือให้กับแขกกิตติมศักดิ์และก็ครูกิตติมศักดิ์ของเราด้วยครับ ในโอกาสนี้นะครับ กลุ่มแม่ลาน นะครับนำโดยท่านรองรัฐิการนะครับ มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราในวันนี้นะครับ ขอ ท่านรองรัฐิการได้เอ่ยเอื้อนเอ่ยกับผู้เกษียณทั้งสามทั้งสี่ท่านในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะก็เนื่องในโอกาสที่จะเกษียณอยู่ประมาณ สองเดือนเนาะสองเดือนอีกนะคะก็ขออำนวยอวยพรล่วงหน้าให้พี่ๆทั้งสี่ท่านนะคะ ปลดปล่อยเลยนะคะหลังจากวันที่สามสิบกันยานะคะอยากทำอะไรทำอยากไปไหนไป อยากกินอะไรกินนะคะสามอย่างนี้แล้วก็อยู่ให้มีความสุขให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกันใหม่โอกาสหน้า